มาต่อกันด้วยข่าวของนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้กล่าวถ้อยแถลงเวทีอาเซียนบวก3จีนญี่ปุ่นและเกาหลีใต้นะคะ ส่งเสริมภูมิภาคเอเชียนตะวันออก เน้นแก้ปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติ ความมั่นคงด้านอาหารการจัดการน้ำสร้างเสถียรภาพทางการเงินค่ะ ที่ศูนย์ประชุม NCC เวียงจันทร์ สปป.ลาว นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 44 และ 45 และเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนจีนครั้งที่ 27 โดยมีนายหลีเชียง นายกรัฐมนตรีจีนเข้าร่วมประชุม นายกกล่าวว่า ความสัมพันธ์อาเซียนจีนเป็นรากฐานสำคัญของสันติภาพและความเจริญรุ่งเรืองในภูมิภาค เน้นย้ำความร่วมมือสำคัญ 3 ประการ คือการบูรณาการทางเศรษฐกิจและความเชื่อมโยง ความสำเร็จของการเจรจายกระดับ FTA อาเซียนจีน 3.0 อาเซียนและจีนควรใช้ประโยชน์จากการตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาค ซึ่งประเทศไทยได้สนับสนุนการรวบรวมสมาชิกใหม่ ไปจนถึงเขตบริหารพิเศษฮ่องกง ที่ต้องมุ่งเน้นการบูรณาการห่วงโซ่อุปทาน รวมถึงเศรษฐกิจดิจิทัลและเศรษฐกิจสีเขียว เพื่อเชื่อมโยงเทคโนโลยี AI และเกษตรอัจฉริยะ และขับเคลื่อนความสัมพันธ์ระหว่างประชาชน เพราะนับเป็นปีแห่งความร่วมมืออาเซียนกับจีนค่ะ ซึ่งต้องเสริมสร้างความเข้าใจความรักสามัคคีของประชาชนในประชาคมอาเซียนกว่า 700 ล้านคน
โดยจะมีการดำเนินมาตรการยกเว้นวีซ่าอย่างต่อเนื่องนะครับ เพิ่มจำนวนเที่ยวบิน และขยายโอกาสในการรับทุนการศึกษา รวมถึงความร่วมมือด้านความมั่นคง ควรเพิ่มความพยายามเป็น2เท่าในการจัดการกับประเด็นความมั่นคงรูปแบบใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นอาชญากรรมข้ามชาติ การค้ามนุษย์และยาเสพติด การหลอกลวงออนไลน์และด้านสิ่งแวดล้อม ปัญหาหมอกควันข้ามแดนและภัยพิบัติทางธรรมชาติกันด้วยนะครับ